กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้อยู่กับผม YukQ หรือจะเรียกเต้แล้วแต่ วันนี้เราอยู่กันในเกม NIKKE กับตู้ collab อีวานเกเลียน ซึ่งมาแค่ตู้เดียวนะ เดี๋ยวก็จะมีตามมาอีกสองตู้นั่นคือตู้ของเลกับมาริ ตอนนี้ก็เป็นอสึกะไปก่อน ซึ่งเปิดไปเลย ก็กิจกรรมนี้หรืออีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์ดัก ดักก่อนสองปี ดังนั้น ใครจะเสียก็เสีย แต่ถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีก็น่าจะต้อง save อะนะ โอ้โห ไปแล้วสิบโลแรก skip เลย เพชรเหลือน้อยด้วยพยายามจะไม่ไม่ใช้การันตี เก็บการันตีไว้อย่างน้อยสองปี นั่นแหละครับ นั่นแหละ นั่นแหละ แค่นี้เอง มันก็แค่นี้เองนะครับผม
よろしくね。
ก็เจอกัน part สองกับ part สามก็ตู้กับเลกับมารินะครับ อืม
あ、今日は。
Abnormally มันไม่มีใครนอกจาก
エヴァンゲリオンに号機のパイロ
อาซึกะครับผม
式波。
จบแล้วครับ <laughs> เหลือเพชรไว้ save อยู่ โอเค เหลือการันตีเก็บไว้ด้วยด้วยสุดยอดไปเลย มาต่อจากตู้อาซึกะ ก็ตู้เล ไปเลยอืดจุดโอ้โห easy อีกแล้วทุกคน โอ้ อะไรมันจะง่ายขนาดเนี้ยสองปีรอผมอยู่ครับ ของพวกนี้ทำอะไรผมไม่ได้
それじゃ。
คนลอง collab อะไร
よろしく。
มันช่างง่ายได้ เหลือหลาย
藤波レイ、エヴァンゲリオン
แค่นี้ก็พอแล้ว
ゼロ号機のパイロット。
ได้มาแล้ว ต่อไปเป็นตู้มาริ ก็เจอกัน มา ตู้สุดท้าย มาริของเรานั่นเอง เปิดไปเลย มีเท่าไหร่เอาให้หมดเลยจนกว่าจะได้สักตัวหนึ่งนะ เอาแค่ตัวเดียวพอ <laughs> มันได้ตั้งแต่ตอนนี้แหละ สกิป ไม่เป็นไร อย่าให้มีครั้งที่สอง เพราะว่ามัน มันต้องจบในครั้งนี้ อย่างอย่าง โอ้ กินเยอะกว่าตัวก่อนหน้าอีกนะ แต่มันจบที่รอบนี้แหละ มันจบที่รอบ นี้ พักก่อน อ่า ได้อยู่ ไป เฮ้ย มา รอบนี้แหละ ได้แน่ โอ้โห ได้แน่ โอ้ย แจ็คเกิล อย่าท้อ อย่าท้อ อย่า อย่า อย่าท้อ ท้อมันให้ลิงถือ เอส ท้อมันให้ลิงถือ โอ้ ตัวที่เจ็ดป่ะ
それ
สอง สาม สี่
命令してください。
ห้า
会えて嬉しいわ。
หก มา
会えて嬉しいわ。よろしくね。士官と一緒に海に出る日。
แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว โอ้ย อย่าเลย อย่าเลย เอส บอกแล้วท้อมีไว้ให้ลิงถือ ท้อมีให้ลิงถือ
街並みマリイラストリアス、参戦します。
ท้อมีไว้ให้ลิงถือ เหลือหมื่นสองว่ะ เปิดอสุกะเล่นอีกนิดนึงแล้วกัน ชิลแล้วครับ ครบแล้ว My collection My collection ผมครบแล้ว สบายใจ เปิดได้หมดเลย หมดแล้วนะ เพชรหมดแล้ว
いきまーす。
ไง คอลเลกชันครบแล้ว ได้ปลดมานิดหน่อย
私の才能を認めざるを大切に使わせてもらうわ。
หากสงสัยว่าไม่เปิดจนหมดตัว คืองี้
ノコギリ
อธิบาย
建物まで
นิดนึงแล้วกัน
何でもおっしゃってください。
ว่า
ご活用くださいっす。
เดี๋ยวเข้าหน้าหลักแล้วกัน คืองี้ ที่เปิดหมดเนี่ย เพราะว่าตัวละครมัน limited แค่นั้นเลย ผมสายสะสม นะ ไม่ใช่สาย meta ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น แล้วบวกกับผมมีตัวทองเหลือ เนี่ย ผมมีตัวทองแรกอีกสองตัว เออ ซึ่ง เพชรรอบเนี้ยก็คือให้ collab ไปเลย เดี๋ยวตู้ฉลองครบรอบเนี่ย อาจจะไม่ได้เปิด เอาแต่ตัวแรก เพราะว่ายังไงตัวฉลองครบรอบมันเก่งอยู่แล้วไงก็ต้องเอามาให้ได้อะไม่งั้นแลกอยู่แล้วแหละ อันนี้ถือว่าในฐานที่เข้าใจนะ เพราะว่าตัวแบบ ตัว collab มันไม่ไม่วนอ่ะ เออ มันไม่วน ข้อเสียมันอยู่ตรงนั้นแหละ มันไม่วน ก็เลยเปิดเปิดไปเถอะ เออ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ชิวๆ นะ ก็ถือว่า ไม่แย่ ได้มาประมาณนี้ก็ไม่แย่มากนัก อย่างน้อยได้ครบทุกตัวผมก็โอเคแล้วอ่ะ ส่วนปลดดาวก็ไม่เป็นไร เออ ไม่เป็นไร ครบแล้วทุกคน complete แล้ว เพชรหมดแล้ว ใครที่เพชรไม่มี ผมมีเป็น ผมเป็นเพื่อนคุณแล้วนะ เออ <laughs> ผมไม่มีเพชรเป็นเพื่อนคุณแล้วนะ เออ เพราะที่ฟาร์มผมก็ไม่มีแล้ว <laughs> แต่ผมยังเหลือตัวแรกไง <laughs> ก็ประคองตัวแรกไว้ดีๆนะ โอเค เจอกันตอนฉลองครบรอบแล้วกัน See ya Happy ไป